สวัสดีครับ มาพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็มาพบ กันเหมือนทุกทีนี่แหละ วันนี้ก็จะมีความรู้ดีๆนำมาฝากเพื่อนๆทุกคนเหมือนทุกทีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะเอาเรื่องอะไรมาฝากเพื่อนๆกัน ไปดูกันครับ สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงเรื่องราคาต่อรองกันเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้ดีๆเนาะในช่วงของเรื่องราคาต่อรอง ก็ ไหนๆก็สอนเพื่อนๆไปแล้วว่าราคาต่อรองเล่นกันยังไงเนาะในสนามจริงเนาะ เรามาดูบนหน้าเว็บกันบ้าง จะเป็นในส่วนของเว็บต่างประเทศ หรืออื่นๆก็ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดูราคาต่อรองของเขาให้ดูกันนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่างยกตัวอย่าง อย่าง A เจอกับ B นะครับ A เจอกับ B เนี่ย ราคาก็จะมีของช่อง A แล้วก็ช่อง B นะครับ อย่างที่ขึ้นภาพให้เพื่อนๆได้เห็นกันเลย เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดู เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับ ก็จะมีของช่องของ A เจอกับ B แล้วก็ในส่วนราคาของ A แล้วก็ B ราคามันจะขึ้นแปลกๆเห็นไหม จะมีติดลบ ติดลบบ้าง แล้วก็มีเป็นไม่ติดลบ แล้วก็มี 0.98 หรือว่า 1 หรือ 2 ตามนั้นเลย ตามที่ขึ้นให้ดูเลย เดี๋ยวผมวงให้ เดี๋ยววงให้ดู ก็ตัวนี้ก็คือเขาจะคิดไม่เหมือนกับในสนามเนาะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ในสนามเนี่ยเขาจะเป็นราคาต่อรอง5432 7421 ประมาณนี้ เป็นราคาต่อรองกัน แต่ในหน้าเว็บตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นราคา เกี่ยวกับ การจ่ายเป็น จำนวน นะครับ ก็อย่างเช่นว่า คุณลงไป100แต่ว่าคุณได้มา 70 บาท อย่างสมมุติว่า บวก 70อย่างสมมติว่า 70 หมายความว่าคุณลงไป100เวลาเสียคุณจะเสีย100แต่เวลาได้คุณเขาจะจ่ายมาให้คุณแค่ 70 นะครับ ประมาณนี้ ส่วนถ้าติดลบ 70 เวลาคุณลงไป เวลาคุณกดลงเข้าไปเนี่ย100ปุ๊บ เขาจะเอาเงินของคุณน่ะหักออก 30 บาท เพื่อเป็นเงินทอนกลับมาให้คุณ แล้วเขาจะเก็บ 70 บาทไว้ เวลาได้ เขาจะจ่ายมาเต็ม100ให้คุณนะครับ ให้คุณเลย เขาจะจ่ายมาทั้งหมดในส่วนของเขา 100 กับในส่วนของที่คุณลงไปอีก 70 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นคุณจะได้100อยู่คุณจะมีทุนอยู่ 70 บาท แต่ได้100แล้วเงินทอนเขาก็จะทอนให้คุณทันทีเลย 30 บาท ก็คือตัวติดลบ 70 นะครับ ตัวนี้ แต่ มีคนถามผมมาอีกว่า แล้ว มันจะเปรียบเทียบยังไงกันว่าราคาเนี่ย เท่านี้เนี่ยมันจะเทียบเท่ากับต่อเท่าไหร่ของในสนามจริง อย่างสมมุติว่าติดลบ70มันจะประมาณต่อเท่าไหร่ของในสนามจริง ตัวนี้ก็ยากเหมือนกันนะไม่ใช่ง่ายๆนะ อ่ะแต่เอาอย่างนี้แล้วกันนะ <coughs> 21คือจ่ายเท่านึง ถ้าติดลบ50หมายความว่าคุณโดนต่อ21เอาอย่างนี้แล้วกัน ติดลบ50 50บวก50หรือลบ50เนี่ยมีราคามีค่าเท่ากับ21ต่อ21หรือลอง21นะครับถ้าลบ50คือลอง21ถ้าบวก50คือต่อ21นะครับก็ ประมาณนี้ แล้วก็มากกว่านั้น อย่างสมมุติว่า เอาบวกก่อนแล้วกัน บวก70บวก70นี่บวกสัก80เนี่ยมันราคามันจะอยู่ประมาณสัก70 80ไม่ได้มันจะเยอะไปเอาสัก82เนี่ยมันจะเป็นประมาณต่อ54 80เนี่ย80ประมาณเนี่ยมันคือประมาณต่อ54สัก70เนี่ยมันประมาณต่อ32นะครับ32นะ แล้วก็ถ้าสัก60เนี่ยประมาณต่อ74ประมาณนี้ประมาณให้ฟังนะไม่ได้พูดหมายความว่าตรงตัวนะคือประมาณนี้ อันนี้คือในด้านของส่วนบวกรองก็เหมือนกันลบ70คือประมาณ32ลบ60คือประมาณ รอง74ประมาณนี้แต่ถ้าลบ50ปุ๊บเนี่ยแสดงว่า คุณจ่าย50บาทคุณได้100ก็หมายความว่า21ละแต่ถ้าลบ32ก็มันก็จะมากกว่านั้นอีก คุณก็คิดเข้าไปว่าเป็น21อาจจะเป็น52ไปหรือว่ามากกว่านั้นไปเศษส่วนมากกว่านั้นไปแต่ว่ามันจะไม่มีทางโดดถึง3ถึง4เพราะว่ามันติดลบอยู่ ก็เอาง่ายๆ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของติดลบนะก็จะไม่มีติดลบเยอะแต่ถ้าในส่วนของต่อการต่อเนี่ยมี แทง เท่าไหร่อ่ะจะ มองไม่เห็นเดี๋ยวไว้มีกรณีตัวอย่างเดี๋ยวยกให้ดูแล้วกัน ไว้ทำเป็น EP ถัดไปก็ได้ไม่เป็นไรต้องขอโทษด้วยพอดีนึกไม่ออก ก็ประมาณนี้เล่าให้ฟังประมาณนี้ว่าการแทงในหน้าเว็บเนี่ยการเล่นไก่ นะครับแทงในหน้าเว็บ โดยที่ว่า เราแทงไปเท่านี้แล้วมันจะจ่ายมันจะคิดตังกันยังไงก็คือว่า มันจะคิดเป็นอย่างนี้100แทง100ก็จะมีเงินทอนมาให้ถ้าติดลบ70ก็จะทอนให้เรา30ถ้าเกิดเราแทงแค่70แล้วก็เราจะได้100แต่ถ้าบวก70คุณก็แทงเข้าไป100เวลาได้ก็จะได้70เวลาเสียเสีย100ก็ประมาณนี้ก็เปรียบเทียบราคาให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ยุยงให้เพื่อนๆไปเล่นการพนันกันนะครับแต่ว่าเป็นกรณีศึกษา พูดให้เข้าใจกันว่าเนี่ยในโลกแห่งความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้นะมันมีทั้งในแง่ของ ตัวนี้แล้วก็ในของตัวนี้แต่ไม่ใช่ว่ามายุยงให้เพื่อนๆไปเล่นการพนันกันแต่ว่าอธิบายเกี่ยวกับกระบวนการทำงานของพวกนี้ให้ฟังว่ามันเป็นแบบนี้แล้วกัน นะครับเดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่ EP ถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ